บริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชนจับมือกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยพันธมิตรทางธุรกิจประกาศเจตนารมณ์หยุดขายโฟมบรรจุอาหารในแม็คโครทุกสาขาทั่วประเทศขานรับภาครัฐเนื่องในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้โครงการ Say Hi to Bio Say No to Foam ที่ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการร้านอาหารที่เป็นกลุ่มลูกค้าลดเลิกและหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ไบโอหรือผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ทดแทนอย่างต่อเนื่อง
จากที่เรามีการพัฒนาร่วมกับซัพพลายเออร์เรามั่นใจว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะเป็นศูนย์กลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ย่อยสลายได้นะครับทุกๆประเภทนะครับเพื่อตอบสนองให้กับลูกค้าที่ทำธุรกิจทุกด้านนะครับในแมคโคร
เรามีความภูมิใจนะครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งของการที่เป็นบรรจุภัณฑ์ทางเลือกสำหรับที่จะให้ผู้บริโภคนะครับพวกร้านอาหารต่างๆที่สามารถเอาบรรจุภัณฑ์เนี่ยไปใช้ได้อย่างปลอดภัย
และณวันนี้บริษัท King Pack นะครับผลิตภัณฑ์ฮีโร่นะครับเราเองเราก็มีความตระหนักดีนะครับถึงเรื่องการที่จะผลิตสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มรักสิ่งแวดล้อมให้โลกเราเนี่ยกลับมาสวยงามและน่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ
สำหรับโครงการ Say Hi to Bio Say No to Foam ได้ดำเนินการสอดคล้องกับภาครัฐเพื่อประกาศความสำเร็จรับวันคุ้มครองโลกโดยแมคโครงดจำหน่ายบรรจุภัณฑ์โฟมแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งในทุกสาขาทั่วประเทศโดยเริ่มหยุดจำหน่ายในสาขาท่องเที่ยวก่อนขยายมาเป็นทุกสาขาทำให้สามารถลดขยะโฟมได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านชิ้นหรือเทียบเท่าช่วยรักษาต้นไม้ไว้ได้จำนวน สองแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ต้น